ครับวันนี้มิก้าจะขุดมัน
มันมันมันโอ้ไม่ไหนมัน ไหนหาสิ แล้วอุปกรณ์อยู่ไหน อะอุปกรณ์ที่ขุดอยู่ไหน
จะช่วยหามัน
อ่าไปเสาะหามาเร็ว ตอนนี้ก็ไปหาอุปกรณ์กันแล้ว โอ้ ไหนดูสิ โอ้มันจะหาเจอได้ยังไงเนี่ย โอ้ถ้าแบบนี้โอ้ไม่ได้นะ เดี๋ยวไปโน่น อ่าโน่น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 อุปกรณ์อยู่ที่แม่โน่น ไปเอา มานี่มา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  โน่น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  ไปไปแย่งของแม่เลย โอ้แม่อย่าขุดก่อนโอ้ไม่กล้าจะขุดอ่าไม่กล้าหามัน ไหนดูสิมันอยู่ไหน นี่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  ไอ้ที่มันเป็นต้นที่มันเป็นต้นอันต้นนี่นี่ต้นแบบนี้นี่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 ที่มันเป็นงอยงอยแบบนี้นี่เห็นไหม โอ้ใหญ่มากเลยนี่ นี่นี่นี่เจอแล้ว
ว้าว
โอ้
ลองขุดดูสิ
ไหนดูสิ เอา นี่เราต้องขุดเอาดินก่อนอย่าไปงัดมัน
นี่แม่ช่วยมา
ไม่กล้า
เดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วยเสร็จแล้วแม่กล้าค่อยเอาออกมา
เดี๋ยวให้แม่ขุดเดี๋ยวให้แม่ขุด
แม่ขุดช่วยก่อน
แม่ไม่กล้าไม่กล้าจะขุดดินออกมา
เอา เอาเอาเร็วเร็วเร็ว
ไปขุดใส่มันกับขุดข้างๆ
อ่าวิธีขุดอ่าวิธีขุดก็ขุดข้างๆออกขุดดินออกอย่าให้ไปโดนมันนะ
เฮ้ย
อย่าให้โดน
เฮ้ย
โอ้อย่าเคาะใส่มันสิ
มาใช่มานี่แม่ แม่จะทำให้ดู
โอ้
เดี๋ยวแม่กล้า
ไปเคาะใส่มันไปขูดใส่มันอ่ะ
เดี๋ยวแม่กล้าดึงนี่
ห้ามไปขูดใส่มันสิ เออ
รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน
โอ้น้ำได้เด้อถ้าไปแย่มได้มันใหญ่นะ มันใหญ่อยู่
เย้
มันใหญ่ไปงัดได้นะมันหักนะมันเฮ้ยยาวนะพ่อ
ลองเลยอะไรมา พูดเลย
เออ เอาตอนนี้แม่ก้ากำลังขุดแล้ว
อ่า
เอาเร็ว
เดี๋ยวไปดูตอนขุดเสร็จนะครับ
นี่นี่แม่ก้าต้องขุดเอาข้างข้างข้างออกนี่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 เอาเอา นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เออเออมามามานี่นี่นี่แบบนี้โอ้มีหนอนด้วย
ไหน
โอ้ มันมีหนอนด้วยนี่ หนอนนี่ไม่เอา ต้องอย่างนี้ขุดอย่างนี้ อย่างนี้
รู้แล้วว่าเขามัน
อ่าอ่าขุดอย่างนี้นี่นี่นี่ขุดเหมือนพ่ออ่ะ
บอก
อ่าอ่า
ต้องต้องขุดดูว่ามันมีแมงป่องก็แบบแบบ
อ่า เอา อืม
ว่าทำไมมันมีหนอนตัวอ่ะ
อืมเอาเร็วเร็วเอาไม่เสร็จสักที นานได้เห็นจังเลยว่ามันใหญ่แค่ไหนโอ้อยากเห็นจังเลยว่ามันใหญ่ประมาณไหน โอ้เดี๋ยวขุดข้างใต้ข้างล่างให้อ่าเดี๋ยวจะขุดข้างล่างให้เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่
นี่นี่เอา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวจะขุดข้างล่างให้แล้วไม่กล้าเอามือเอามือโกยดินออกเลย เอาเอามือออกเอามือโกยดินออก
โอ้ยออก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 
โอ้ตอนนี้มันใหญ่มากเลย โอ้
ใหญ่ใหญ่
โอ้โคตรใหญ่เลย
งัดแล้วนะห้ามงัดเตอร์อย่าเพิ่งงัด
ไปไป
อย่าเพิ่งงัดนะอย่าอย่าเพิ่งจักมันออก
ไปไป ไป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  ไปไป
โอ
ไป้
มามาเอามือออกก่อน
ไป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 
นี่แม่ช่วยก่อนมา
อืมโอ
มามาช่วย้ อืม
ใหญ่จังเลย
ใหญ่
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่ขนาด
ตอนนี้ใหญ่มากเลย
ใหญ่
โอ้เดี๋ยวเพื่อนๆกำลัง รอดูอยู่ โอ้
คุณตรงนี้อีก
ว่ามันใหญ่ขนาดไหน โอ้ตอนนี้ครับโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้มันเริ่มคอนได้แล้วครับโอ้โหมันเริ่มโยกเยกได้แล้ว
ตรงนี้
โอ้เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้มันเริ่มโยกเยกได้แล้วโอ้โห
ปอมัน
ฮะ
ปอมันมาปอ
ยังไงมันแบบปอ
มันมันมาปอ
ฮะ
อุ้ยกิ้งกือ
โอ้มีกิ้งกือด้วยเอาโจโสจับกิ้งกือสิ
ไม่ได้นะ
โอ้ เรียกโจโสมาจับกิ้งกือ เอาครับตอนนี้ครับโอ
ไม่กล้าไปกำ
้
มันมีพิษ
ไม่มีไม่มี โอ้กินได้เลย
มามามา
เอาละครับตอนนี้ครับโอ้ ตอนนี้ต้องขุดลงไปอีกสามเมตรครับ
ใหญ่
อ่าเพราะว่ามัน ลึกมากเลย โอ้ โอ้ดูสิ
ใหญ่กว่า
นี่ มันนี่ใครเป็นคนเอามาปลูกไหมก้า ฮะ ไผ่กล่อมหูเขามา โอ้ ใหญ่มากเลยดูสิโอ้โหไหนเตะให้ดูหน่อยสิ อือโคตรใหญ่เลยมัน
ต้องไปล้างมันถึงจะสวยค่ะ
มันไก่ย่าง
เอามาถ่ายตรงนี้เอามาถ่ายตรงนี้
ปอ
มา
มาปอ
อะ
ปอมันมันมาปอมันต้องมีเยอะๆ
อ๋อไหนเตะให้ดูหน่อย โอ้ยแบบนี้ทำสองมืออย่างนี้ โอ้
ใหญ่
เปงมืออย่างนี้ด้วย
นี่
โอ้สุดยอดเลยโอ้
มันมา